โลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ ในทางพระพุทธศาสนา โลกนี้ไม่มีอะไรที่เกิดมาด้วยความบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ทั้งดีและไม่ดี ไม่มีอะไรบังเอิญ มันมีเหตุและผลที่ทำให้เกิด พระราชสังวรญาณหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ท่านได้เคยสอนว่า ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล เปลี่ยนแปลงได้ด้วยบุญกุศล หากศึกษาเรื่องธรรมะดีๆ จะเข้าใจว่าไม่มีคำว่าบังเอิญใดๆทั้งสิ้น กรรมนี้แม่นยำยิ่งกว่า เรดาร์ตรวจจับของนาซา พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า เราเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน น้ำตาที่เสียจากความพลัดพราก จากคนที่เรารัก นับรวมกันได้มากกว่ามหาสมุทรทั้งสี่ ดังนั้นเราจึงเคยพบปะคนมากมาย จนผู้คนที่เดินบนถนนไปมานี้ ต่างก็เคยเกิดมาเป็นพี่น้องเราทั้งสิ้น จากคำอธิบายข้างต้น เป็นเหตุให้กรรมจัดสรรให้เราได้พบเจอ รู้จักพึ่งพา มาเกิดเป็นพ่อ แม่ ลูก พี่น้อง เพื่อน แฟน คู่รัก มิตร ศัตรู ครู ลูกศิษย์ เมียหลวง เมียน้อย เนื่องจากเคยเกี่ยวพันมีความสัมพันธ์ และประกอบกรรมร่วมกันมาก่อน จึงได้มาเจอกันอีก เพื่อชดใช้กรรม หรืออาจอธิษฐานให้มาพบกันอีกในชาติต่อๆไป หรือเคยอาฆาตพยาบาทกันมาก่อน บางคนก็เคยอุปถัมภ์ค้ำชู หรือเคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อน ดังนี้ จึงไม่มีคำว่าบังเอิญในพระพุทธศาสนา หากใครเคยไปในสถานที่ใด แล้วรู้สึกคุ้นเคยกับที่นั้น โดยไม่เคยไปมาก่อน รู้สึกคุ้นๆกับเหตุการณ์นั้น โดยที่เราไม่เคยมีส่วนร่วมมาก่อน เคยรู้สึกประทับใจใคร รู้สึกเกลียดใคร อยากอยู่ใกล้ใคร หรืออยากหนีหน้าใคร โดยที่ไม่เคยพบเจอกันมาก่อน หลังสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณเก่า ที่ติดตัวมาแต่ก่อน พระบาลีพุทธนวจนะ เป็นภาษาเมื่อหลายพันปีมาก่อน คำว่าบังเอิญ ดูเหมือนว่าไม่มีในภาษาบาลี มีแต่คำว่า เหตุ ปัจจัย พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเหตุและผล ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ หรือเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุให้เกิด ดังที่ท่านพระอัสสชิแสดงธรรมแก่ท่านพระสารีบุตรว่า ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุ นั่นคือการที่คนเกิดมาแตกต่างกัน เป็นเพราะได้กระทำเหตุ คือทำกรรมมาแตกต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั้น เป็นเหตุให้มีรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณ ฐานะต่างกัน มีอุปนิสัยดีเลวต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเอง เป็นเหตุให้ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ ได้รับความสุข ทุกข์ สรรเสริญ นินทา อนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว จากกรรมในอดีต นานนับไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะต้องมีเหตุในปัจจุบันร่วมด้วย ความพยายามในปัจจุบัน จึงทำให้เกิดผลในอนาคตที่สมบูรณ์ แม้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็เปลี่ยนแปลงได้บางส่วน คนเราจึงไม่ควรละความพยายามตลอดชีวิตที่เกิดมานะ การกระทำทุกอย่างย่อมมีผล เราเรียกผลนั้นว่าวิบาก สิ่งใดจะเกิดได้ต้องมีเหตุปัจจัยประชุมพร้อม กรรมจึงสามารถส่งผล หรือให้วิบากได้ ไม่มีโชคลาภเกิดขึ้นได้โดยไม่อาศัยบุญ กรรม โชคลาภ ไม่สามารถจะเกิดขึ้นลอยๆ หรือบังเอิญ โดยไม่มีเหตุปัจจัย ทุกปัญหาเกิดขึ้นอย่างมีสาเหตุทั้งนั้น กิ่งไม้ตกใส่หัว หกล้ม ล้วนเกิดจากกรรม เหมือนกับคำว่า ใครกินคนนั้นก็อิ่ม ใครอิ่มแทนไม่ได้ เกลือเค็มเหมือนกันหมด ไทยฝรั่งลาวแขกกินเกลือในที่ลับที่แจ้ง ก็เค็มเหมือนกัน เกลืออย่างไร กรรมก็อย่างนั้นทุกชาติศาสนา ความบังเอิญไม่มีในโลก ทุกสิ่งถูกลิขิตจากกรรมทั้งกุศลและอกุศล ที่สัตว์โลกได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับว่ากรรมอันใดนั้นจะส่งผลก่อนกัน ถ้ามีวาสนา แม้โลกกว้างกว่านี้ก็เจอกัน และแม้โลกแคบกว่านี้ครึ่งหนึ่ง ถ้าไม่มีวาสนาก็ไม่มีวันผ่านพบ